มากแก
19เนาะ ฐานล่อเนาะกินข้าวกันเนาะ
การนกมัน
โอ้ยจัง
เออกินข้าวอยู่
เมื่อไรกินข้าวเช้ามันถ่ายกินมื้อ
เออถ่ากินข้าวก่อน แป๊บหนึ่ง
เอาปากกามาพ่อ
บ่มาสักวันบ่เย็น
พ่อเอาปากกา
ว่าให้กินข้าวก่อน
กินข้าวก้อนก็ได้จ้า
นี่ล่ะมัน
จะมันจะออกตัวไหนดิ
มันรู้จักด้วย
สวัสดีจ้าเยอะแล้วบ่ จ้า
ไปว่างานก็ซิมกันดีว่าสั่นว่าติ
สวัสดีค่ะ
เออ เรียบ
เดี๋ยวมันก็มาเนาะล่ะ
เรียบมันซ้ำกันจักซ้ำมาจังใด มันบอกตัว18
บอก18
ได้อยู่บ่เลขเย็น ฮะ สิได้หรือบ่ได้บอกพ่อใหญ่แน่
เอา ได้บ่เลขมันนี่
ฮะ
เป็นตะถือกเป็นตะหมานนำบ่
เออ คุณน่ะ
งวด
ทุกงวดแล้วแต่บ่เห็นหยัง เออเที่ยนี้บ่ได้แล้วแม่ใหญ่เย็นนี้
มันก็
จิบไปบอกน้ำมันจิบ
มีเข่าละยาย
มีฮะ
จับให้
อิหยัง
อันนี้ไปมันเขียนให้
เอาก็ยืดไป
ไปเขียนให้ยายนี่น่ะ เขียนให้พ่อใหญ่นี่
สอบมันนำแหม ต้องก็คิดว่าถามมาเนาะเกี่ยวแต่ตัวเลขแต่บ่
เอาก็เอาแต่ตัวเลขนั่นแหล้ว
เออ
อืม
แนวเว้านำเพิ่นจัก
กันน้องบ่เว้านำเนาะสิเว้าจั่งใดเว้ย
เนาะ เว้าอยู่กับนั่น
เออ
ย่า เขียนให้แหน่เร็ว
น้องบ่ น้องบ่เว้า
ย่าฝันยัง
ฝันบ่ฝันว่าจังใด
ฝันว่างใดบอกเลขแหน่เร็ว
เอามือออกจากปากแน่ ฝันว่าจังใด ให้บอกแน่ ฮะ
บ่คือพ่อใหญ่ใจดีเด้จังเว้านำเนาะ
เอ้ยกับนั่นเว้าอยู่เพราะว่ามันเคยอยู่น้ำกันเนาะ
เออเพิ่นคุ้นกันเนาะ
มันคุ้นกัน
อันนี้เพิ่นบ่ได้คุ้นเราเนาะ
เคยอยู่น้ำกัน เพิ่นอยู่น้ำกันเพิ่น
มาจั่งซี้ก็มาเฟียมาฝันกันบ่ให้มันเว้า
เออ
บันกันโลด
จั่งใดคันมันอันนี้มันเว้าอยู่คันมันบ่
ว่าอันนี้ก็บ่ฮู้จักซ้ำถ้าบ่มีพ่อใหญ่ใจดีก็ได้
อืม
เออบ่ฮู้
อืม
มีแต่ว่าผู้อื่นก็บ่ใครเว้าเนาะบ่เว้าเนาะ
อืม
บ่ใจดีเว้าอยู่
มีแต่พ่อใหญ่ใจดีแล้วเว้านำอยู่แล้วคนเว้าดู
คนคือกันเว้ยก็เว้า
คน เว้าบ่เจ้า แล้วแนวเราก็มาอยู่นี่เนาะพ่อใหญ่ใจดีก็ได้
เมียเรามาอยู่นำ
มา
อืม
เรามันเล่นมาหยังอยู่เนี่ยเนาะ
อยู่น้ำกันมาเล่นอยู่นี่เออแล้วก็เที่ยวมาหา เที่ยวมาเล่น กินอยากกินข้าวกินน้ำได้นั่นได้นี่ก็ซื้อมาสู่พ่อกับแม่กินกับซ้ำพ่อกับแม่เขาเขาว่า เขาก็ซื้อมา
น้อง น้องเด้บอกแหน่เพิ่นมาบอกว่าจั่งใดลูก
เพิ่นว่าจั่งใด
เพิ่นมาบอกว่าจั่งใดปู่มาให้ว่าจั่งใดจ๊ะ
ปูมาให้แล้วบ่
ปูอยู่อยู่บ่ปูมาหาบ่เย็นนี่ ฮะ
ปูมาบ่
มา
มาแบบใดมาเล่นๆหรือมาอีหลี ฮะ
เพิ่นมาบอกเลขอยู่บ่ บอกตัวใดล่ะ ฮะ
ได้เขียนให้กัน
เขียนด้วยละ
เอาเขียนให้แน่
เออ
เขียนเบิ่งดู
มันบอกตัวใด
บอกเน้นๆดูสิ
อย่าบอกหลายโตเด้อ
เออแม่นอยู่
กันน่ะ
อืม
บอกหลายโตมันหลาย
ไปใส่คักๆกันน่ะติไปใส่คักกันน่ะติ
อืม ตัวเดียวเขียนเมื่อน่ะติ
เอาให้มันคักๆบ่ต้องไปดำหน้ารับจ้าง <laughs> 8 1 8 8 6
อืม
8 1 8 6 วงกลม86
วงกลม86
โอ้ให้สองคู่ตัวบาดบ่มีเลขสามตัวตัวนี้ บ่มีสามตัว
วงกลมให้พร้อมมาที่นี่
ปู่บ่ให้สามตัวบ่อีนางมื้อนี้ ปู่บ่ให้สามตัวเลยแม่นบ่
ให้แต่สองตัว
ให้บ่ให้แต่สองตัวบ่
ให้แต่สองตัวบ่ให้สามตัว
อ๋อ
เอา
ปู่มาบอกว่าจั่งใดแหน่
บ่เว้าบ่เคยเว้าให้ฟังจักเที่ย
บ่ เอาแต่ตัวเลขนี่ล่ะ
เอาแต่ตัวเลข
เราสิซื้ออยู่เด้อข้างล่าง86นั่นก็นี่เขาเจ้าโทรมาบอกให้ว่าซื้อนี่เด้อว่าซั่น
อืม
86 86เลขงามอยู่ดิ
ในเท่านั้นบ่
แต่ว่าก็อย่าทิ่มแน่ละเก่านึงก็ได้
91
มี
ราคา
91
แต่มันบอกเก่าหนึ่งสิ
มันขึ้น
ขึ้นแต้มลงแต้ม
แปด
อันถ้ามันขึ้นแต้มลงแต้ม
งาม
เอาไปละบ่
แม่น
ไป
ไป
เอาไปไว้
สนใจ
มันไปไว้แท้
เหี่ยวคุยกันก่อน
เพิ่นบ่ใครนั่น
บ่เว้าเพิ่น
เพิ่นบ่ค่อย
บ่เว้า
นะลูก
เว้า
เลยเว้า
เพิ่นบ่เว้าว่าหยังบ่เป็นหยัง
โอ้ย
เพิ่นให้เลข
บ่เป็นหยังดอกจ้า
อันเนี้ยบ่อยากให้ผู้ใดเข้ามาหาเด้เนาะแนวนี้เนาะ
บ่มีเว้าแม่นพูดมาแตกสวดๆมาเว้าแม่นหยังก็สร้างบ่มีว่าสิเว้าสิอันนี้นำคนโอ๊ยข้อยก็ยอมอยู่ยอมปานบ่ปากบ่เว้า
เขียนไหม
แต่มันจังนึงเว้าจ้อยๆนี่ก็สิพอรู้เรื่องอยู่
ใส่รถ อย่างหนึ่งเก่าเนาะนี่
91
19ตัวคนมักนะ
กลับเอา
บ่เป็นหวัด
กลับเอา โอ้ยร้อน
เขียนไหม เพราะว่า FC เบิ่งบ่คักนะ ไปคิดบ่เห็น นี่แหละสามคู่สามหางนี่
วงกลม
อย่าเอาหลายเลย
วงกลมโต
วงกลมแม่ตรงกลาง
วงอยู่บ่บ่ต้องวงดอก
บ่วงเด้น้องวงให้
บ่ต้องวงดอก
วงกับเบิ่งเอาได้หั่น เบิ่งเอาได้หั่นเอา
วงกลมบ่เหงา
ขอรับเมียอีพ่อ
เมียครับ
หันใจ
สนใจซะเนาะอาจจะคอเด้อ
หันใจขอรับเมียนำเจ้า
เอา
เฮือขาดเฮือขาดอยู่ เอาไปอีพ่อยังบ่ได้ได้นั่นอยู่
พี่น้องแคปหน้าจอด้วยครับเด้อแนวทางของน้องญาญ่า งวดวันที่16มิถุนายน2566ตัวน้องเขียนให้มันตัวน้อย8186ก็วงกลมให้86ก็เลยมาเขียนใหม่8186ตัว19นี่เป็นของแม่น้องญาญ่าเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แคปหน้าจอไว้ตามนี้นะครับเด้อชอบก็จัดขัดก็ผ่าน ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม
ใช่ใช่
ให้เพชรคนเดิมนะครับเด้อคลิปหน้าพอกันไหมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม